สนุกไหมสัญญาวันนี้ ฮะ ฮะ
Transform.
<laughs> บอกว่ากดเงินก่อน นางไม่มีเงิน เงินหมด หมดเงิน Don't go inside. Out the way, out here. Come here. ส่วนใหญ่นางไปเล่นกับให้อะไรน่ะ ประตูมันเปิดปิดอัตโนมัตินะลูก นางไปทำให้ประตูเปิดและประตูปิดอยู่นั่นแหละ สวัสดีตา She gonna come in and tell you if you do that. Look at the staff, she gonna angry with you. Huh? Yes.
You. Get out of the way.
บอกว่าแม่ออกจากทาง ประตูปิดแล้วบัดนี้ เบิ่งนางสิเฮ็ดหยัง Let's go.
Together.
ทำไมกล้องมืดจัง
2, 4, 6, 2,
เราจะไปซื้อของที่ Chemist ค่ะ Chemist Warehouse.
The workout, you say, yeah?
Yeah, the workout. Baba, you can work at the workout.
Then okay, baby. How it works? No, no, don't buy.
What's on?
What's on in the warehouse? What's on in the warehouse? โฆษณา นางร้องตามโฆษณา หลังจากกินข้าวบ้านแม่โพสร้านพี่แก้วนะคะ เราก็มาซื้อของกันค่ะวันนี้ โอ้
Ah,
I finish my perfume.
no, nothing, nothing, no. I bring from your
Let's go. นางว่าเดี๋ยวฉันจะเอาให้เธอหรอกของเธอนะ เธอไม่ต้องซื้อตรงนี้ Let's go, follow Papa.
What about that strong perfume? That Papa strong perfume is good.
Let's go ลูก Let baby, let baby. Let's go, follow Papa, please. Chemist Warehouse ค่ะ ก็จะมีของที่เป็น
Whoa, Baba, Mommy, look.
วิตามินอาหารเสริมอย่างเงี้ยเยอะเลย Follow Papa, please.
Where did Papa go?
เนี่ยค่ะ
Medicine,
วิตามินอาหารเสริมเยอะเลยค่ะ
Mama.
เราอยากได้อะไรเราก็มาซื้อตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อย่างเป็น Blackmore Fish Oil เนี่ยค่ะ ครึ่งราคาใช่ไหมคะตอนเนี้ย
What should we buy?
ราคาดีมากค่ะนี่ ปกติก็คือ
Let's see what.
41 ดอลนะคะ นี่เหลือ 21 ดอล
Ooh, for kids.
อันนี้จะเป็นพวกโปรตีนของพวกที่ออกกำลังกายอะค่ะเนี่ย พวกเพิ่มโปรตีนเป็นกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่แพงนะคะ 60 58.99 ก็ประมาณ 59 ดอล นี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์โรลออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกยาสีฟันอะไรอย่างงี้ด้วย ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ของใช้จิปาถะ ซื้อ mouthwash ค่ะ
Peppermint, yeah.
Balm. It's a watermelon lip balm, a cream.
อันเนี้ยค่ะสำหรับหน้าหนาวนะคะ ทาปาก ทามือ ทาแขน ทาทุกอย่างคือดีมาก
This one looks pretty good.
อือฮึ
It's pretty smooth.
นี่เฮียเผาๆเนี่ย
Pow pow,
ดีมากเลย
what about this pow pow, Mom?
แล้วก็จะมีแผนกขายยาอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้องมีใบ prescription ก็ต้องมีใบสำหรับแพทย์เราถึงจะซื้อได้ เป็นยาที่แพทย์สั่งเท่านั้น ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกโซนที่มันเป็นพานาดอลเป็นยาสำหรับแก้ปวดแก้ไข้แก้หวัดนะตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ Chemist Warehouse
How much?
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์แล้วค่ะ
Policy on the
เราไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเรามาซื้อแค่ mouthwash แล้วก็ เผาๆนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อนิดหน่อยเราไม่ได้ซื้ออาหารเสริมค่ะวันนี้ Never, because we have a lot at home ลูก นางจะอยากได้ไอที่
One. I didn't
No, no, no.
I didn't have it.
Sonya อยากได้อันนี้ได้แบบนี้ อ่ะ Sonya
Mommy. This is one for you.
No, mommy don't want ลูก
I want it.
Not for baby, that one.
For
For the yes. นางอยากทำแต่เล็บนี่แหละ
Hmm.
ป๊าป๊าไปจ่ายตังค์แล้วค่ะ นี่จะเป็นของแม่กับลูกแล้วทีนี้